สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ทีมงานสจ.นฤมลโคตรสาขา พาท่านผู้ชมมาที่ สวนทุเรียนพันหมอนทอง ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ขอนำเรียนว่า สำหรับทุเรียน พันหมอนทอง ของ ตำบลทรายขาวเป็นที่ขึ้นชื่อ เรื่องความอร่อย ที่สุด ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับ การันตีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ปัตตานีนะครับ แต่สวนที่เรามาพามาวันนี้ เป็นสวนทุเรียนซึ่ง ปลูกใหม่นะครับเป็นเวลา3 ปีครับท่านผู้ชมครับ มาดูทรงพุ่มความสวยงามครับ ยังไม่ออกผลนะครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ ดินดีมาก ก็เลยส่งผลให้ ทุเรียน พันหมอนทองของตำบลทรายขาวนั้นได้ขึ้นชื่อว่า อร่อยที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในปีนี้นะครับถ้าไม่จองเนี่ยไม่ได้รับประทานโดยเด็ดขาดนะครับ ต้องจองไว้นะครับ กิโลกรัมละ200 บาทครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ นี่คือต้นอ่อนนะครับ ต้นใหม่ปลูกใหม่นะครับ ทรงพุ่มสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ ระบบการปลูกนั้นมีการใช้น้ำ อันนี้ครับ ใช้น้ำ ระบบน้ำดีมากครับ มีหัวจ่ายน้ำ เป็นรูปนี้นะครับ ต้นนี้ทรงพุ่มสวยงามเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ระบบน้ำ ระบบปุ๋ยเพียงพอครับ เดี๋ยวเราไปดู ต้นที่กำลัง ออกลูกนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับ สอบถามเจ้าของแล้ว ต้นนี้อายุ10 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้ผลอย่างต่อเนื่องมายาวนานนะครับ ท่านผู้ชมเห็นลูกมันไหมครับ นี่ปลูกแบบบ้านๆนะครับไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นสวนใหญ่นะครับ ปลูกแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชมครับ บำรุงปุ๋ยตามธรรมชาตินะครับ รุ่นหลังๆต่อมานะครับ เราไปดูต้นอื่นอีกครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ปลูกไว้หลังบ้าน หลังบ้านแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ถามแล้วว่า6 ปีครับผม6 ปีครับ ลูกกำลังห่อไว้อยู่นะครับ สีชมพูนั่นคือห่อลูกไว้นะครับ ไม่ได้ปลูกเป็นสวนใหญ่ต้อง บำรุงรักษาเป็นกิจลักษณะนะครับ เป็นปลูกไว้ก็ตามสวนปาล์มนะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นสวนผสมครับ ขายทั้งปาล์ม หน้าทุเรียนก็ขายทุเรียนนะครับ ก็ดูสภาพ ของสวนพี่น้องเกษตรที่ ใต้ไปเลยนะครับที่ อำเภอโคกโพธิ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นการพาท่านผู้ชมมาที่สวนทุเรียนสวนผสมของชาวบ้านที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ สวัสดีครับ ลืมไปนะครับมีต้นเงาะด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีเงาะ ผสมจริงๆครับ ปลูกพริกก็ปลูก เงาะก็ปลูกต้นพร้าวก็มีนะครับท่านผู้ชม อุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับใครที่ มองหา แหล่งทำกินแหล่งสวนก็มาได้ครับที่ปัตตานีที่อำเภอโคกโพธิ์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ